วันนี้เราพากันมาที่สวนสัตว์นะคะ คืนนี้เรามีตั้งแคมป์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแคมป์ของเราเป็นยังไง มากันครั้งแรกด้วยค่ะ ที่นี่บรรยากาศสุดยอดมาก ตั้งแต่สวนสัตว์เปิดจนถึงบ่ายโมง จนถึงช่วงบ่ายอะค่ะ เราก็จะพากันอยู่ที่สวนสัตว์ พากันเดินเล่น เดินเที่ยว เดินชมอยู่ในสวนสัตว์ค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
มีค่ะแต่กี่โมงไม่รู้ค่ะ
ปิดแล้ว
เนี่ยค่ะตัวดำๆนี่ค่ะมันไต่เนี่ยมันไม่ใช่หอยนะ これ何？
うん。
こっちこっちこっち。出てきた出てきた。あ、かわいい。これこれこれ。これー。 <laughs> 痛い痛い。
うん。
แมงตับเต่า
แมงตับเต่าเหรอ
ที่นี่กว้างขวางมากเลยค่ะ มีโซนให้เราเล่น ให้เราทำอะไรได้ทุกอย่าง มีสวนสัตว์ มีโซนให้เด็กเล่น มีทุกอย่างเลยค่ะ ที่ตรงนี้เดินจนเมื่อยเลยนะคะ ทั้งวันคือ อยู่กันได้ทั้งวันตรงนี้คือสนุกมากค่ะเด็กๆเนาะ
いいよ。いいよ。うん。バルさんもあげてみる？
เขากลัวเขาหวานเลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอเขากลัวใช่ไหม
เราจะพากันไปนั่งรถไถนะคะ นั่งรถไถชมวิวภายในสวนค่ะ ตรงนี้จะเป็นรถไถนะคะ ก็จะเป็นเวลาของเขาอะค่ะ นี่เราก็นั่งแล้ว เริ่มเลยค่ะ บรรยากาศแบบสุดยอดมาก สวนกว้างขวาง เราเดินไม่รอบอะค่ะ ต้องใช้รถนะคะ ต้องนั่งรถกันเลยอะค่ะ
いいね。穏やかで。
あ、風が気持ちいいね。
うまい。
あ、ひまわり綺麗でやるよ。
あかんわ。
まっすぐのところにここまでやる。見て見て、まっすぐ、こう行ったりこう行ったりですね。まっすぐのところに。そうそうそう、うまいうまい。そうそう。もっともっと下だ、もっと下。そうそう。そしたら左手伸ばして。立ち方が向こう向いて、向こう向こう。そうそう。こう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 。そうそうそう。で、ここが動かなければ、あとはここ引っ張るだけです。で、ここの手見て見て。こうやって持てる。2本。お兄ちゃん見てるお兄ちゃんこうやって。そう。あ、そうそう、うまいうまい。引いて引いて、真後ろに。これ、後ろに自分の方に。真後ろに。ぐーっ。そうそう。もうちょっと引けた。うん。
ไปข้างในว้า <laughs> かわいいมากิงมาดูอันนี้เร็ว
写真撮っていいの？
ฮะ
写真撮っていいの？
<laughs>
見て。
ขี้แพะดูขี้แพะอันนี้ ขี้เป็นก้อนเล็กๆขี้แพะ เดฟดูขี้แพะเนี่ย นี่เห็นไหมที่เป็นก้อนๆนะเห็นไหมเออ
かわいい。
ね、こうやってピンクとか青とか、ピンクは女とか青、
อืม
わかんない。どっちかわかんない。ここがいっぱいうんこ。
พอเที่ยวที่สวนสัตว์เสร็จนะคะเราก็จะพากันไปตั้งแคมป์ค่ะ
เต็บไปเหยียบขี้แพะขี้แกะ
เพราะวันนี้เรามาค้างคืน เรามาตั้งแคมป์1คืนนะคะ ที่นี่จะเดินใกล้กับที่ตั้งแคมป์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
ช่วงอาหารเย็น
ที่เต็นท์เราว่าเรากางเต็นท์กันยังไงค่ะ
อาหารก็เตรียมแบบสไตล์
ครั้งแรกกับการตั้งแคม้ป์ค่ะ
นี แม่ครัว โอ้ยครั้งแรกแบบปลื้มเลยมาเต็นท์ครั้งแรก บรรยากาศดีมากบรรยากาศ สุดยอด
あ、
ใช่
これやって、
จะมาเตะจะมาเตะ
これやって、これをやってて。
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘.